ไปไงมาไงมาถึงกลายเป็นแก๊งหิ้วหวี
นี่ล่ะ
คือมันเริ่มจากน้องแบทมิกซี่อะค่ะ ก็ชวนหนูบอกว่าไปเที่ยวไหมเขาบอกอีนัทไปเที่ยวกันไหมหนูบอกอุ๊ยถ้าไปเที่ยวเนี่ยแปลว่าเราเสียเงินนะ แต่ถ้าเราทำรายการไปเที่ยว แปลว่าเราจะได้เงินด้วย เราทำรายการดีกว่า แต่ว่าสองคนเนี่ยมันน้อยไป มิกเขาก็เชิญเพื่อนฝั่งสนิทเขาก็คือน้องตูนสองคนนี้หน้าตาน่ากลัว
เดี๋ยว
คือหมายถึงว่า
น่ากลัวจริงๆในยุคนั้นเขาน่ากลัวมาก
confirm เข้าไปอีก
ฝากรบกวนขึ้น insert ภาพเพื่อนหนูสมัยก่อนนะคะ
ใช่เขาเหมือนลุงเป็นเสือแล้วแต่งหญิงทีอะแรง
แรงๆปากจัดๆแล้วหนูเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนหนูนี่แบบพูดคำหยาบแทบไม่กล้าพูดออกสื่อเลยนะก็ไม่พูดเฮ้ยมีเงินฉันเอาลูกน้องฉันแบบลูกสาวฉันไปคนนึง
ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นหนูยังเป็นลูกน้องอยู่จริงๆ
ค่ะค่ะ
คือหนูทำเพจแล้วก็แบบมีคนติดตามแล้วจริงแต่ว่าหนูยังเป็นผู้ช่วยพี่นัทอยู่เป็นปีอ่ะก็ยืนเก็บของเก็บนิกอยู่อย่างเงี้ยเย็นนี่ก็พูดมาหรือว่าจะให้น้องฉันไปคนนึงไอ้แคร์ซึ่งหนูอยู่เหมือนในละครอ่ะยืนอย่างเงี้ยเก็บของปุ๊บ
ค่ะ
หวยออกเลยต้องไปกับเขา 3-4 คนแรกๆที่ไปถ่ายอ่ะ พวกหนูเป็นคนแบบกรุงเทพที่ไม่เคยออกจากนอกกรุงเทพกันเลยอ่ะ
ค่ะ
คือทำการแต่งงานแล้วเขาก็เป็นแบบคนต่างจังหวัดที่น่ากลัวหนูก็ยืนคู่อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ไม่
อย่างนี้เลย
เทปแรกหนูจำได้เลยพี่มิกพี่ตูนเขาว่าไปเดินตะลุยตลาดกัน แม่เดินไปถึงเจอแม่ค้าว้ายเจ๊แต่งตัวอะไรเนี่ยเมาสิเป็นหนูหนูไม่กล้าพูดเพราะหนูไม่รู้จักกับป้าเขาหนูก็เป็นคนแบบ
ค่ะค่ะ
ไม่กล้าไปคุยแต่พี่มิกพี่ตูนเขาคุยเลยคุยเลยเนี่ยอย่างเงี้ยตลกก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงวันนี้
คือไม่ได้บอกว่าพี่นัทไม่ได้ตั้งใจแต่เทปแรก300,000เกือบ400,000ค่ะค่าลงทุน
อ๋อโอ
โอ้จริงเหรอ
้
คืออย่างนี้เริ่มจากการที่
เทปหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่สมัยนั้นน่ะนวัตกรรมโดรนอะภาพถ่ายโดรนแพงมากจำได้ปะแล้วก็ wrap รถตู้ทั้งคันเป็นคำว่าหิ้วหวีคือจะมีซีน
คนยังน้อย
wrap รถตู้จะมีซีนโจลงทุนมาก
โอ้โหเราลงทุนมากเลยนะ
หนูเป็นคนจริงจังแล้วหนูรู้สึกว่าน่ะ
เกินจริงจังเกินอะ
โอเคเข้าใจ
นึกออกปะคือลงทุน
มันเลยมีวันนี้ไงไอ้แคร์
ก็ดีใจด้วย
ยอดวิวเป็นไงบ้างคะเทปแรก
โอ้โหเป็นล้านวิวเลย
ประสบความสำเร็จค่ะ
ตอนแรกบอกว่าเอ้ยก็มาเป็นผู้ช่วยแล้วเป็นยังไงมายังไงถึงไปอยู่บ้านเขาเลยอะคะ
คือเราอะสนิทกับน้องเขาพี่นัทเขาจะมีน้องเป็นเก้ง
น้อง เก้งค่ะ
หนูก็สนิทกันแล้วมีวันหนึ่งหนูต้องทำจมูกและยุคนั้นนะจมูกเทคนิค open มันเป็นเรื่องใหญ่ open คือการกรีดตรงนี้ค่ะแล้วงัดขึ้นหมดเลย
ปกติคนทำหลังหูเนี่ยเขาก็ทำข้างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนั้นน้องแอคแคร์ก็กลัวมันจะไม่พุ่งก็เลยเอากระดูกหลังหูจากสองข้าง
ค่ะ
พี่อ่านแล้วกลายว่าเวลาหน้ามันบวมอ่ะจมูกมันก็บวมแล้ว หูน้องก็บวมสองข้าง
หูบวมอีก
บวม
โทษนะคะเหมือนร่างทรงพระพิฆเนศ
คนบูชาหนูกันเต็มเลยช่วงนั้น
พี่อ้อยพี่ฉอดคือหูอ่ะมันบวมแบบ
หูมันใหญ่มาก
หูบวมแบบเท่านี้
ดัมโบ้อ่ะ
โอ
แล้วหูเป็นสีม่วง
้
นี่แต่พูดตรงๆนะเอาแค่เนี้ยที่นั่งคุยมาเข้าใจไหมว่าทำไมเวลาเขาไลฟ์คนดูเป็นหลายหมื่น
ใช่เพราะเรายังนั่งฟังได้ยังอยู่
เขาและเขาไม่มีช่องไฟเลยนะเขาเข้าใจไหมเขาไม่มีช่องให้เราเลื่อนเลย
ใหญ่มาก
ในมือถือเนี่ยเราเลื่อนผ่านไลฟ์นี้ไม่ได้เลยเขาไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ดูหนูเป็นเอเจนซี่หนูก็ไลฟ์สดตอนทำเนี่ย
ค่ะ
โอ้ my god
ไลฟ์ส ดกลัวไม่มีลูกค้าลูกค้าไม่เจ็บเลยค่ะไอ้แค่ไม่เจ็บเลยนะเนี่ย
แล้วคือจมูกเราก็ผึดขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เพื่อนคือไปน่ารักกุบกิบ
หนูก็อยู่ข้างๆนะไม่ได้ไปไหนไกลหนูก็ไลฟ์สดอยู่ข้างๆเหมือนกันตอนนี้น้องไอ้แคร์ผ่าจมูกนะคะ
แล้วอันนี้
ผ่าตัดเสร็จปุ๊บดูจากแผลแล้วอุ๊ย บ้านต้องเย็นแล้วบ้านหนูอยู่ในคลองเตยมันไม่ได้มีแอร์อะ
ค่ะค่ะ
บ้านพี่นัทมีแอร์นี่หว่าก็เลยไปอยู่บ้านเขาเพื่อจะได้นอนห้องแอร์ในการพัก
ค่ะ
อ๋อเอาแอร์ไปผึ่ง
ฟื้น
อ๋ออยากให้แผลหายเร็ว
จมูก
ไม่โทษนะคะเราไม่ได้มาพักฟื้นเฉยๆมานะอยู่เดือนหนึ่ง
เออ เดือนหนึ่งเลยครับ
แม่หนูก็งงแม่หนูก็ทำกับข้าวอันนี้ใครอ๋อเพื่อนโอเคมาพัก <laughs> ดังนั้นมองว่าเหตุการณ์นี้มันก็เลยทำให้นัทกับเอแคร์สนิทกันแบบนอกจากตอนที่ทำงานกันเป็นผู้ช่วยกันพอน้องมาอยู่บ้านเรามันก็เหมือนเป็นพี่น้องกันแบบอ้อมๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใกล้กันมากขึ้น